สวัสดีครับผมคือป๋าหลาดวันนี้เราก็อยู่กับเกม เอ ทรี Still Alive นะครับ วันนี้จะเป็น case study นะครับ พอดีผมได้คุยกับน้องคนนึง น้องเขาบอกว่าผมเล่น quest นี้ไม่ผ่านสักที ของผมก็ทำมาเยอะแล้ว พี่ลองเอา ไอ ดี ผมไปเล่นดู ผมก็เนื่องด้วยความอยากรู้ส่วนตัวนะก็เห็นแบบว่าที่ผ่านมามีคนบอกแอดเล่นยาก ผมก็เลยลองดู เอามาลองดูว่าเออมันเล่นยากจริงๆหรือเปล่า สรุปก็คือเล่นยากจริงครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมเจอคือ damage มันทำใส่บอสได้เบามากแม้ว่าเราจะทำของมาได้เลข damage สูงแล้วก็ตาม ค่าความแม่นยำสูงในระดับหนึ่งก็ตามแต่เลข damage ตอนตีบอสมันเบามากทุกคน มา เรามาดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวละครของน้องเขานะครับ ต้องขอชมก่อนนะอันดับแรกคือ น้องเขาทำของมาได้ดีมาก ขอชมเลยก็คือมีของแบบเป็นชุดเอาไว้ลองเปลี่ยนอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ทำการเปลี่ยนไปหลายรอบแล้วเนี่ย ลองให้ดู นี่คือคลิปประมาณคร่าวๆนะสิบกว่าคลิปที่ผมทดลองจนกว่าจะผ่าน ก็มาจบกับของชุดนี้นะ มาดูกันของว่ามีอะไรบ้าง โชคดีมาจบที่อาวุธชิ้นนี้เป็นชิ้นสุดท้ายก็คือตำนานหนึ่งร้อยเก้าสิบนะ ตีบวกทั้งหมดสี่สิบ มี option ที่ช่วยให้ทำ damage ได้เยอะสองอย่างคือ option แม่นยำกายภาพและ option โจมตีกายภาพ ต้องของชิ้นนี้นี่แหละเป็นชิ้นสุดท้ายที่ตามหาจนผ่านบอสจนได้ ก็มีถุงมือ ถุงมือก็จะมีแม่นยำกายภาพและแม่นยำโจมตี อันนี้มีอยู่ชิ้นเดียวไม่ได้เปลี่ยนนะ และก็มีเข็มขัด ก็เช่นกัน เข็มขัดก็มี option แม่นยำกายภาพและโจมตีกายภาพ ซึ่ง status รวมๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่าพลังโจมตีกายภาพเมื่อเรียก Soul Linker ออกมาแล้วอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน กว่านะ และการทำของอย่างอื่นของตัวละครของน้องเขาคือมีพลังป้องกันสูงถึง หกแสนสี่หมื่น นะ ซึ่งทำให้ตัวละครสามารถยืนชนกับบอสได้ก่อนที่จะคลุ้มคลั่งนะ ทำให้เราอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ Soul Linker ประเภทป้องกันเลย สามารถใช้ Soul Linker ตัวอื่นได้ ทีนี้มาดูค่าความแม่นยำจากอุปกรณ์ชุดนี้นะ จะเห็นว่าความแม่นยำทางกายภาพเมื่อเรียก Soul Linker ออกมาแล้ว จะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น นะ อันนี้ยังไม่รวม buff skill ที่จะได้จาก Soul Linker เมื่อทำการใช้ skill ทั่วไป เลือดอยู่ที่ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น นะทุกคน คราวนี้มาดู Soul Linker อันนี้จะผมไม่ได้อัด Soul Linker ที่ ใน ไอ ดี นั้นไว้นะ ก็จะมาดูผ่าน ไอ ดี ของผม Soul Linker ที่ผมใช้ที่น้องเขามีคือตัวเบเนต เบเนตเนี่ย จะเห็นว่ามี skill ulti ที่ สามารถเพิ่มพลังโจมตีได้ถึง สามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดได้ ยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ นอกจากนั้นยังเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่อีก สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะทุกคน buff จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดเก้า วินาที cooldown อยู่ที่ สี่สิบสาม วินาทีนะ ทีนี้มาดู skill ทั่วไปที่ผมใช้ ผมจะใช้เป็นมาเล่นอะไรสยองสยองกันไหม skill ทั่วไปตัวนี้จะมี cooldown อยู่ที่ ยี่สิบสี่ วินาที โดย skill จะเพิ่มพลังโจมตีพันธมิตร สามสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นาน สิบเก้าจุดแปด วินาที จะมีระยะเวลาหลังจาก buff หมด ก่อนที่จะใช้ skill ในครั้งต่อไปอยู่ที่ประมาณ สี่ วินาทีนะ สี่ วินาทีนิดๆ และตัว buff เนี่ยยังเพิ่มความแม่นยำและความอัตราสำเร็จ critical อีก สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ซึ่ง ต้องบอกว่า เขาก็มีไอ้ skill นี้ที่ดีอีก ไอ้ skill เขียวตัวเนี้ยที่เคยแนะนำไปแล้ว ก็คือเพิ่มเวลาต่อเนื่องของ skill buff ผมจำไม่ได้นะว่า อัพไว้ที่ ยี่สิบ หรือว่า ยี่สิบห้า นี่แหละ แต่ว่ามันก็จะช่วยให้ เพิ่มระยะเวลา buff ขึ้น จะทำให้ cooldown ระหว่างก่อนจะใช้ buff ครั้งต่อไปอ่ะเหลืออีกน้อยลงนะก็จะทำให้เรามี damage เพิ่มต่อเนื่องขึ้นไปอีกนะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง Soul Linker ตัวนี้ที่เขามีเป็นตัวสายแท้ง ผมจะใช้ในตอนสุดท้ายนะ เอาไว้แบบว่ากันเหนียวอ่ะ ตอนแบบเมื่อบอสเข้าคุ้มคลั่งแล้ว ผมก็จะเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ เพื่อทำการใช้ skill ที่มีการยั่วยุศัตรู คือดึงบอสให้ไปโจมตี Soul Linker ก่อน แล้วเราก็ ทำการโจมตีต่อเพื่อปิดบอสในท้ายที่สุดนะทุกคน เนี่ยทีนี้ก็มาดูมาดูกันว่า ในตอนปราบบอสผมทำอย่างไรบ้าง อันนี้คือตอนปราบบอส โผล่มาเลยเนี่ย ผมก็รอให้เบนเน็ตใช้ skill ทั่วไปก่อน แล้วผมก็กด ulti ไปเลย ตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะ ผมไม่ได้มีเวลาศึกษาว่าการใช้ skill ทั่วไปร่วมกับ ulti เนี่ยผลมันจะเป็นอย่างไร ในตัวของเบนเน็ตนะ ว่า มันจะทับซ้อนกันหรือว่ามันจะเพิ่มระยะเวลาขึ้น อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมก็ทดลองไปแหละ แต่ว่ามันก็ผ่านด้วย การทำแบบนี้แหละ ก็ทำการโจมตีผมไม่ได้ บังคับอะไรนะ ไม่ได้กดหลบด้วย ผมปล่อยให้มันโจมตี auto ไปเลย รอเพียงแค่จะกดใช้ ulti เมื่อ ulti cooldown เสร็จเท่านั้นเอง แล้วก็จะมีแวะกดเติมเลือดบ้างในบางครั้งนะ เนี่ยก็จะปล่อยให้กันโจมตีไปเรื่อยๆนี่แหละ จะเห็นว่าในประมาณหนึ่งนาทีทำ damage ได้ เหลือเจ็ดล้านกว่าๆซึ่งก็จะประมาณเกือบเกือบครึ่งหนึ่ง ก็ทำการปล่อยให้มันเล่นต่อไปเรื่อยๆ ตรงต่อไปข้างหน้านี้อีกนิดนึงมันจะมีเหมือนแบบภาพตัดไปนะ ผม ต้องขออภัยด้วยผมจำไม่ได้ว่าเนี่ยเห็นว่าผมกดบันทึกใหม่ คือผมจำไม่ได้ว่า ผมกดบันทึกไปแล้วหรือยัง นะผมก็เลยลองกดไปอ้าวบันทึกแล้ว มันก็กดปิดบันทึก ผมก็เลยกดอัดอีกทีนึง เนี่ยคราวนี้เข้าสู่ช่วงท้ายละใกล้จะเข้าคลุ้มคลั่งละ เหลืออีกสิบสามวินาที ผมก็รอดูเลยเนี่ย พอใกล้จะคลุ้มคลั่งปุ๊บ กดเติมเลือดให้เรียบร้อย แล้วก็เตรียมเปลี่ยนโซลิงเกอร์ คลุ้มคลั่งปุ๊บเนี่ยผมก็ เปลี่ยนเป็นสายแท้งมาเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าตัวบอสเนี่ยโดนคออยู่ มันก็จะหันไปตีโซลิงเกอร์เรา ระหว่างนี้เราก็ทำรีบจบ damage มัน ก็จะผ่านพอดีนะทุกคนนะ ก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ ก็พยายามเข้านะทุกคนเห็นว่าผมก็เล่นไปหลายรอบอยู่เหมือนกันกว่าจะผ่าน เรา ก็ต้องทดลองนะ ต้องอดทน ขอให้ ทุกๆคนผ่าน quest นี้ไปได้นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ